สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ ห้าสิบ ข้อ ไปเริ่มกันเลย รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถคือข้อใดกไก่ รถแทรกเตอร์ของเอกชน ขอไข่ รถแทรกเตอร์ของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถบดถนนของเอกชน งองู รถบดถนนของผู้ว่าราชการจังหวัด เฉลยขอไข่ รถแทรกเตอร์ของรัฐวิสาหกิจ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถคือข้อใดกไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต ขอไข่ รถของมูลนิธิร่วมกตัญญู คอควาย รถของวัด งองู รถของมูลนิธิสายใจไทย เฉลยกไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต ประสงค์จดทะเบียนรถต้องยื่นคำขอที่ใดกไก่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่ง ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนา ขอควาย ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบก งองู ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนตามสถานที่ตั้งที่จำหน่ายรถเท่านั้น เฉลย ขอไข่ ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนา ผู้ตรวจการตามพรบรถยนต์คือใครกไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง ขอไข่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก คอควาย เจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งจำกัด งองู เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เฉลยกไก่ เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่งตั้ง หากประสงค์จะโอนรถ เจ้าของรถจะต้องแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกไก่ หกสิบ วัน ขอไข่ ยี่สิบห้า วัน คอควาย สามสิบ วัน หรืององู สิบห้า วันครับ เฉลยงองู สิบห้า วันครับ กรณีเจ้าของรถมีภารกิจไม่สามารถดำเนินการแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในเวลาที่กำหนดข้อใดถูกต้องกไก่ ไม่เสียค่าปรับเนื่องจากจำเป็น ขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด คอควาย รถไม่สามารถแจ้งย้ายได้ งองูผิดทุกข้อครับ เฉลยขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด ข้อใดไม่ควรปฏิบัติเมื่อขับขี่ในขณะฝนตกกอไก่ขับรถเร็วและกระแทกเบรกรถอย่างรุนแรง ขอไข่ขับด้วยความเร็วต่ำ คอควายเปิดไฟหน้ารถ งองูหยุดรถรอบถนน เฉลยกอไก่ขับรถเร็วและกระแทกเบรกรถอย่างรุนแรง ข้อใดต่อไปนี้ปฏิบัติได้ถูกต้องสำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืนกอไก่เปิดไฟสูงตลอดเวลาขณะขับขี่ ขอไข่ขับให้ช้ากว่าปกติหรือไม่เร็วกว่าสายตาที่มองเห็น คอควายขับให้เร็วได้ตามปกติ งองูเปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลาขณะขับขี่ เฉลยขอไข่ครับขับให้ช้ากว่าปกติหรือไม่เร็วกว่าสายตาที่มองเห็น หลังจากเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติสิ่งใดเป็นอันดับแรกกอไก่แจ้งกู้ภัย ขอไข่ แจ้งตำรวจ ขอควายแจ้งประกันรถยนต์ งองูให้สัญญาณเพื่อเตือนให้รถคันอื่นทราบครับ เฉลยงองูให้สัญญาณเพื่อเตือนให้รถคันอื่นทราบครับ หากมีผู้บาดเจ็บหลังจากเกิดอุบัติเหตุคุณควรปฏิบัติอย่างไรหากตัวคุณไม่ได้รับบาดเจ็บ กอไก่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล ขอไข่ไม่ต้องสนใจหากผู้บาดเจ็บไม่ใช่คนที่คุณรู้จัก คอควายแจ้งตำรวจที่อยู่บริเวณใกล้เคียง งองูรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้เร็วที่สุด เฉลยกอไก่ครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการขับขี่อย่างประหยัดน้ำมันกอไก่ รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้น ขอไข่รถจะประหยัดน้ำมันหากขับด้วยความเร็วคงที่ ขอควายรถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากเร่งเครื่องบ่อยครั้ง งองูรถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วไม่คงที่ครับ เฉลยขอไข่ครับรถจะประหยัดน้ำมันหากขับด้วยความเร็วคงที่ หากกำลังขับขี่รถอยู่บนถนนแล้วฝนเริ่มตกผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ลดความเร็วของรถลง ขอไข่เร่งความเร็วของรถเพื่อให้ผ่านไปโดยเร็ว คอควายเปิดไฟฉุกเฉินและรีบขับผ่านบริเวณนั้นไป งองูหยุดรถข้างทางทันที เฉลยกอไก่ ลดความเร็วของรถลง บริเวณใดห้ามแซงกอไก่ทางตรง ขอไข่ทางที่ปลอดภัย คอควายทางโล่ง งองูทางโค้งรัศมีแคบ เฉลยงองูครับทางโค้งรัศมีแคบ การจอดรถต้องจอดให้ห่างจากขอบทางไม่เกินกี่เซนติเมตรกอไก่ห่างไม่เกินสามสิบห้าเซนติเมตรขอไข่ห่างไม่เกินสามสิบเซนติเมตรคอควายห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตรงองูห่างไม่เกินสี่สิบเซนติเมตร เฉลยคอควายครับห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตร การขับรถแซงรถคันหน้าต้องแซงด้านขวามือยกเว้นกรณีใดที่สามารถแซงด้านซ้ายมือได้ กอไก่ เมื่อรถที่จะถูกแซงกำลังเลี้ยวขวาหรือให้สัญญาณว่าจะเลี้ยวขวา ขอไข่แซงรถคันอื่นทางด้านซ้ายในทางเดินรถช่องทางเดียวคอควายแซงรถคันอื่นในช่องทางขวาของรถที่ถูกแซงงองูแซงรถคันอื่นทางด้านซ้ายขณะรถวิ่งบนสะพาน เฉลยกอไก่ครับเมื่อรถที่จะถูกแซงกำลังเลี้ยวขวาหรือให้สัญญาณว่าจะเลี้ยวขวา รถในข้อใดที่สามารถนำมาใช้ในทางได้กอไก่รถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของทางราชการกำหนดขอไข่รถที่จดทะเบียนแล้วคอควายรถที่ขาดต่อภาษีงองูรถที่แจ้งเลิกใช้ตลอดไป เฉลยขอไข่ครับรถที่จดทะเบียนแล้ว รถในข้อใดห้ามมาใช้ในทางกอไก่รถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงขอไข่รถที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของทางราชการกำหนดคอควายรถที่จดทะเบียนและเสียภาษีแล้วงองูรถที่อุปกรณ์ส่วนควบครบถ้วน เฉลยกอไก่ครับรถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง เขตปลอดภัยหมายความว่าอย่างไรกอไก่พื้นที่มีเครื่องหมายแสดงไว้ให้ผู้ขับขี่เห็นว่าปลอดภัยขับต่อไปได้ ขอไข่ เขตที่ผู้ขับขี่สามารถนำรถผ่านเข้าไปได้คอควาย พื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นชัดเจนทุกเวลาสำหรับให้คนเดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอหรือให้คนที่ขึ้นหรือลงจากรถหยุดรอก่อนจะข้ามทางต่อไปงองูเขตที่คนเดินเท้าสามารถข้ามทางได้โดยไม่ต้องหยุดรอ เฉลยนะครับคอควาย พื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นชัดเจนทุกเวลาสำหรับให้คนเดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอหรือให้คนที่ขึ้นหรือลงจากรถหยุดรอก่อนจะข้ามทางต่อไป รถในข้อใดที่สามารถนำมาใช้ในทางเดินรถได้กอไก่รถที่มีเสียงดังกว่าเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดขอไข่รถที่มีสิ่งลากถูไปบนทางเดินรถคอควายรถที่มีล้อไม่ใช่ยางงองูรถที่มีเสียงเครื่องยนต์ดังในระดับ แปดสิบ เดซิเบล เฉลยงองูครับรถที่มีเสียงเครื่องยนต์ดังในระดับ แปดสิบ เดซิเบล เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่เพิ่มความระมัดระวังแล้วหยุดรถ ขอไข่เพิ่มความระมัดระวังเขตหยุดรับส่ง ขอควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง งองูเพิ่มความระมัดระวังแล้วจอดรถครับ เฉลยข้อควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่เส้นชะลอความเร็วขอไข่ให้เลี้ยวรถได้ขอควายห้ามเลี้ยวรถงองูให้จอดรถได้ครับ เฉลยกอไก่เส้นชะลอความเร็ว เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ขอไข่ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร ขอควายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองูให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้ายห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร เฉลยกอไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างรวดเร็วให้ไปได้ทันทีขอไข่ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลงแล้วแซงได้ ขอควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง งองูให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว และรีบเร่งเครื่องไปก่อน เฉลยข้อควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงห้ามขับรถผ่านหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาดขอไข่ขับรถให้ช้าลงให้เลี้ยวขวา ขอควายขับรถไปทางด้านขวาให้เลี้ยวซ้าย งองูเพิ่มความระมัดระวังห้ามเลี้ยวซ้าย เฉลยกอไก่ขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงห้ามขับรถผ่านหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ห้ามคนผ่านขอไข่ทางข้ามขอควายบริเวณข้ามถนนงองูเฉพาะคนเดินครับ เฉลยงองูเฉพาะคนเดินครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ให้ใช้น้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ขอไข่ห้ามใช้เสียงเกิน ห้าสิบ เดซิเบล เอ คอควายห้ามใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามจำนวนตัวเลขที่อยู่ในป้ายนั้น งองูเฉพาะคนเดิน เฉลยคอควายครับห้ามใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามจำนวนตัวเลขที่อยู่ในป้ายนั้น เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ห้ามรถกว้างเกินกำหนดขอไข่ห้ามรถยาวเกินกำหนดคอควายห้ามรถบรรทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนดเป็นตันตามจำนวนตัวเลขที่ระบุไว้ในป้ายนั้นผ่านเข้าออก งองูจำกัดความเร็ว เฉลยคอควายครับห้ามรถบรรทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนดเป็นตันตามจำนวนตัวเลขที่ระบุไว้ในป้ายนั้นผ่านเข้าออก เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ห้ามหยุดรถทุกชนิด ขอไข่ให้ขับรถไปได้เฉพาะรถเก๋งเพราะเป็นทางเอกคอควายให้ลดความเร็วลงและขับต่อไปช้าๆงองูต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เฉลยงองูต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางหน้าผ่านไปก่อนขอไข่ห้ามกลับรถไปทางซ้ายคอควายห้ามกลับรถไปทางขวางองูให้กลับรถไปทางขวา เฉลยกอไก่ครับให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่ห้ามรถยนต์ผ่านขอไข่ต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อนคอควายให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านซ้ายงองูให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านขวา เฉลยขอไข่ครับต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ไม่ขับรถตรงไป ขอไข่ต้องขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนดเป็นทางเดินรถทางเดียวเท่านั้น คอควายไม่ขับรถเข้าไป งองูให้ขับรถไปทางด้านซ้าย เฉลยขอไข่ครับต้องขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนดเป็นทางเดินรถทางเดียวเท่านั้น การขับรถเข้าวงเวียนที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน ขอไข่ให้รถทางซ้ายมือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน ขอควายให้รถที่เข้าวงเวียนและจะเลี้ยวซ้ายไปก่อน งองูให้รถที่จะเข้าวงเวียนและจะตรงไปไปก่อนครับ เฉลยกอไก่ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน การขับรถเลี้ยวบริเวณทางแยกที่มีช่องจราจรมากกว่าสองช่องทางข้อใดถูกต้องกไก่เปลี่ยนช่องจราจรไปทางซ้ายหรือขวาในขณะอยู่ในทางเลี้ยวขอไข่ ขับคล่อมช่องจราจรเพื่อตีวงได้กว้างขึ้นคอควายขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น งองูขับในช่องจราจรซ้ายสุดแล้วเปลี่ยนไปช่องจราจรด้านขวาในขณะเลี้ยว เฉลยคอควายขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น ในกรณีที่รถผ่านซอยที่มีรถออกเป็นจำนวนมากควรปฏิบัติอย่างไร กไก่บีบแตรให้สัญญาณไฟเตือนรถที่จะออกจากซอยก่อนขับผ่านไปขอไข่เปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง คอควายพยายามขับให้ชิดคันหน้าเพื่อไม่ให้รถในซอยแทรกออกมา งองูขับรถผ่านซอยด้วยความเร็วเพื่อส่งสัญญาณว่าขอไปก่อน เฉลยขอไข่ครับเปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง ทัศนคติและจิตสำนึกในการขับรถอย่างปลอดภัยของของผู้ขับรถคืออะไรกไก่ขับรถช้าใจเย็นขอไข่ขับรถเก่งคล่องแคล่วคอควายขับรถอย่างมีสติเคร่งครัดวินัยจราจรแสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจงองูขับรถดีไม่เกิดอุบัติเหตุ เฉลยคอควายครับขับรถอย่างมีสติเคร่งครัดวินัยจราจรแสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจ สิ่งใดที่ผู้ขับรถไม่ควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวให้ขับเคลื่อนรถไปได้กไก่ค่อยๆเคลื่อนรถออกโดยทิ้งช่วงห่างกับคันหน้าพอสมควร ขอไข่ชะลอให้รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเคลื่อนออกไปก่อน คอควายตรวจสอบรถในทางแยกอื่นที่อาจวิ่งออกมาก่อนที่จะขับเข้าสู่ทางแยกด้านหน้า งองูบีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว เฉลยงองูครับบีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว สิ่งใดที่ผู้ขับรถควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเหลืองกไก่ชะลอรถและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดงขอไข่บีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เร็วขึ้นเพื่อให้รถเรา ไม่ติดสัญญาณไฟแดง คอควายขับเปลี่ยนเลนเพื่อแซงรถขึ้นไปให้พ้นสัญญาณไฟแดงงองูขับตามคันหน้าไปโดยฝ่าสัญญาณไฟแดง เฉลยกไก่ครับชะลอรถและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ที่กลับรถขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามทางถ้ามีคนกำลังเดินข้ามทางอยู่ควรหยุดให้คนเดินข้ามทางคอควายที่ห้ามคนข้ามถนนงองูที่สำหรับคนพิการ เฉลยขอไข่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนข้ามทางถ้ามีคนกำลังเดินข้ามทางอยู่ควรหยุดให้คนเดินข้ามทาง มาเริ่มที่หมวดหกกันนะครับ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ที่กลับรถขอไข่ที่ห้ามกลับรถคอควายที่ห้ามแซงงองูเริ่มต้นทางด่วนทางหลวงพิเศษ เฉลยงองูเริ่มต้นทางด่วนทางหลวงพิเศษ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ทางข้างหน้ามีที่กลับรถสามารถกลับรถได้บริเวณที่มีป้ายจุดกลับรถครับขอไข่ห้ามกลับรถคอควายกลับรถได้เฉพาะรถยนต์งองูให้เลี้ยวซ้าย เฉลยกอไก่ทางข้างหน้ามีที่กลับรถสามารถกลับรถได้บริเวณที่มีป้ายจุดกลับรถครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชัน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวาคอควายขับรถอย่างรวดเร็วเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน งองูขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีสะพานแคบ เฉลยขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ให้ขับรถด้วยความเร็วเพื่อเข้าโค้งจะได้ไม่เสียการทรงตัว ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางซ้ายคอควายให้ขับรถให้ช้าลง และให้ขับรถชิดด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง งองูขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา เฉลยงองูขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวาขับรถไปตามทางโค้งรัศมีแคบเริ่มซ้าย ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง คอควายขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายขับรถไปทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มขวา งองูให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวาขับรถไปตามทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย เฉลยงองู ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวาขับรถไปตามทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางซ้าย ขอไข่ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางโทตัดกับทางโทรูปตัวที คอควายให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางเอกตัดกันรูปตัวที งองูให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางเอกตัดกันรูปตัววาย เฉลยก็ไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย ขอไข่ ทางเอกตัดกันรูปตัวที ขอควาย ทางเอกตัดทางโทรูปตัว วาย งองูทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้าย เฉลยงองูครับ ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ ช่องจราจรปิดด้านซ้าย ขอไข่ ช่องจราจรปิดด้านขวา คอควาย ช่องจราจรปิดทั้งสองด้าน งองู ช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยขอไข่ ช่องจราจรปิดด้านขวา การเปลี่ยนขนาดยางใหญ่เกินไปจะเกิดผลเสียอย่างไรกอไก่ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ขอไข่ ความสามารถในการรับน้ำหนักลดน้อยลง ขอควาย การสึกหรอของดอกยางจะมากขึ้น งองู พวงมาลัยจะเบามากเมื่อความเร็วต่ำ เฉลยกอไก่ครับ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง การเปลี่ยนขนาดยางเล็กเกินไปจะเกิดผลเสียอย่างไรกอไก่ ทำให้กินน้ำมันมากกว่าเดิม ขอไข่ พวงมาลัยหนักขณะใช้ความเร็วต่ำ คอควาย ยางจะเสียดสีกับตัวถังรถ งองู ความสามารถในการรับน้ำหนักลดน้อยลง เฉลยงองูครับ ความสามารถในการรับน้ำหนักลดน้อยลง ฝาปิดจุ๊บลมยางมีประโยชน์อย่างไรกอไก่ ป้องกันลมรั่วซึมและสิ่งสกปรกต่างๆ ขอไข่ ป้องกันยางแตก คอควาย ป้องกันการขโมยยาง งองู ป้องกันไม่ให้ใครมาเติมลม เฉลยกอไก่ ป้องกันลมรั่วซึมและสิ่งสกปรกต่างๆ การเติมลมยางสำหรับรถยนต์ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ ใช้วิธีเคาะแล้วฟังเสียงยาง ขอไข่ คาดคะเนด้วยสายตา ขอควาย ปฏิบัติตามคู่มือการใช้รถ งองูเติมเท่าไหร่ก็ได้ เฉลยคอควายครับ ปฏิบัติตามคู่มือการใช้รถ ยางมีหน้าที่อย่างไรกอไก่ ตัดต่อเครื่องยนต์ ขอไข่ ทำให้รถมีกำลังขับเคลื่อน คอควาย ช่วยยึดเกาะถนนไม่ให้ลื่นไถล งองู ระบายความร้อน เฉลยคอควาย ช่วยยึดเกาะถนนไม่ให้ลื่นไถล ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ยางระเบิดกอไก่ ใช้ยางเก่าเก็บ ขอไข่ ใช้ยางหมดอายุ คอควาย บรรทุกน้ำหนักเกินไป งองู เติมลมยางให้พอดีตามที่กำหนด เฉลยงองู เติมลมยางให้พอดีตามที่กำหนด โดยปกติการสลับยางควรสลับทุกระยะทางกี่กิโลเมตร กอไก่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ขอไข่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร คอควาย สามหมื่น กิโลเมตร งองู สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เฉลยกอไก่ครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร การตรวจสอบลมยางข้อใดถูกต้องกอไก่ หนึ่ง เดือน ขอไข่ สอง เดือน คอควาย สาม เดือน หรืององู อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ เฉลยงองูครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ
สอบใบขับขี่ Channel